โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึงอ่า contact ดึงข้อมูลจาก Google Maps นะครับ ตามที่เราอ่า search เข้าไปนะครับ ใส่ข้อมูลที่ต้องต้องการ search นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ใน Document iMacros Data Source แล้วก็ Google Map นะครับผมจะลงไว้ให้นะครับ แล้วก็จะเจอถ้าเปิดเข้ามานะครับ จะเจอโฟลเดอร์ Result นะครับ โฟลเดอร์นี้จะเป็นที่โปรแกรมเนี่ยดึงข้อมูลแล้วเป็นสร้างเป็นไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะแบ่งชื่อไฟล์ Excel ตามตาม keyword ที่เราใส่ที่เรา search นะครับ โอเค ส่วน keyword ที่เราต้องการ search เนี่ยจะอยู่ที่ไฟล์ชื่อ info นะครับ ซี เอส วี ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ Excel นะครับให้เราคลิกขวานะครับ edit with Notepad plus ขึ้นมานะครับอาจจะเจอในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะ search พลาสติก แล้วตามด้วยเขตหรือเราสามารถใส่เขตหรือแขวงหรือตำบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันจำกัดเขตให้มันน้อยลงนะครับอ่าให้มันให้มันแคบๆไปก่อน เราจะได้เก็บข้อมูลมาให้ครบนะครับในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเราสามารถใส่หนึ่ง keyword ต่อหนึ่งบรรทัดนะครับ ใส่ได้กี่กี่บรรทัดก็ได้นะครับผมต้องการเป็นนอกจากพลาสติกแล้วเป็นกระป๋องแล้วกันนะครับ ไม่รู้อะไรนะครับ กระป๋องเขตอ่อนนุชอ่าอ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่อนนุชแล้วก็พลาสติกเขตอ่าเปลี่ยนเป็นกระป๋อง เขตทวีวัฒนา ที่จริงไม่ต้องเขียนเขตก็ได้นะครับ ในกรุงเทพเนี่ยอ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมกด save อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ ต้องกด save ด้วยอ่าเพราะเปลี่ยน save มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมฮะอ่าโอเคนะครับ ผมมีสามบรรทัดนะอาจจะผมย่อไว้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาที่ Google Map ของเรานะครับ ให้เราเปิดหน้า Google Map ทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว search ไปสักอย่างหนึ่งแล้วกันอ่าอย่างผมเนี่ยผม search ทิ้งไว้นะครับ จะต้องมีให้ให้มีผล search ไว้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็เปิดมาที่ iMacro เนี่ยนะครับ ถ้าด้านซ้ายไม่มีให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ชื่อ Google Map นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ จะเจอ ซี ที อาร์ ดอท เจ เอส นะครับ กดหนึ่งทีเท่านั้นนะครับ อย่า double click ใคร double click แล้วด้านซ้ายหายนะครับ เนี่ยเจ้าตัว ซี ที อาร์ ดอท เจ เอส หาย แล้วก็จะให้ผมลงให้ผมคิดเครื่องละ ห้าร้อย เลยนะครับ ต่อครั้งเลยนะครับ ดังนั้นไม่อยากโดนปรับอย่า double click นะครับ ให้กดหนึ่งทีแล้วกด play นะครับ อ่ะ พอกดปั๊บเราจะเจอตัวข้ามหน้านะครับ เราจะใช้แค่ด้านซ้ายเท่านั้นนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมมีสามบรรทัด บางทีเนี่ยเราทำหนึ่งกับสองบรรทัดอ่าไปสองบรรทัดแรกเสร็จแล้วนะครับ แล้วแบบบางทีเราอาจจะต้องหยุดหรือ โปรแกรมมัน error นะครับ อย่างเช่นบางที Google เนี่ยมันชอบโหลดแบบโหลดไม่สุดอะโหลดหมุนหมุนหมุนอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมไม่ยอมโหลดจนเสร็จ แล้วมันมีปัญหาเราก็ต้องกด stop อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็อ่ะมา run อันที่สามใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็กดสามแล้วกด continue ถ้าทำอย่างนี้ปั๊บมันจะข้ามไปบรรทัดที่สามเลยนะครับ อันที่หนึ่งที่สองก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าอาจจะเราทำเสร็จมาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะแต่ตัวอย่างนี้ผมเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ผมกด continue เลยนะครับอ่ะเนี่ยครับ มันก็จะใส่กระป๋องอ่อนนุชนะครับอ่าแต่พอดีกระป๋องอ่อนนุชดันดันดันแบบมีน้อยนะครับอ่ามามันก็ข้ามมากระป๋องทวีวัฒนาเลยนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะค่อยๆลงมานะครับจนกว่าจะเจอคำว่าคุณอยู่สุดทางแล้วนะครับเอ้ยคุณอยู่สุดท้ายแล้วนะครับอ่านี่นะครับ ก็คือถ้ามันเลื่อนลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะไอตัวจุดแดงๆเนี่ยมันจะหายไปนะครับ จุดแดงๆต่างๆ อันเนี้ย อันนี้เรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ท้ายสุดนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาต่อเนี่ย มันจะเจอคำว่าท้ายสุดนะครับ อ่า อ่ะ แล้วไฟล์อ่ะนี้จบแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ result นี่ได้มาแล้วสามอันนะครับ อ่าตำบลบ่อยางเมื่อกี้สั้นๆนะครับ เพราะมันไม่มีการเลื่อนเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่จะได้เป็นรหัส อ่า ผมลืมนะครับ ที่มันต้องเริ่มจากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มจากหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเริ่มจากศูนย์นะครับ นี่ตามชื่อชื่อสถานที่นะครับ ตามด้วยอ่าที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร ถ้ามีเบอร์โทรนะครับ ถ้ามีตรงนี้ อันนี้ก็คือถ้าถ้าต้นทางมันดันไม่มีนะครับ อย่างเช่นตรงไหนวะเมื่อกี้ ที่มันไม่บอกอ่าชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสี่นะครับ เนี่ยมันไม่บอกสถานที่เห็นไหมฮะ มันก็กลายเป็นรหัสนี้มันก็ดึงมาอย่างนี้มานะครับ อืม โอเค แล้วก็ ตัวอื่นอ่ะไปดูตัวอื่นบ้างนะครับพอดีผมยกตัวอย่างจากจังหวัดต่างจังหวัดมันไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ กระป๋องทวีวัฒนามี สี่สิบห้า บรรทัดนะครับ นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ พอเสร็จปั๊บ สมมุติเราเสร็จแล้วรอบนึง เราก็มาเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่ออื่น เพราะสามอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ พลาสติก พระโขนง อ่า นะครับ แล้วผมต้องการอันเดียวเลยนะครับ ผมกด save อย่าลืม save ด้วยนะครับ พลาสติกพระโขนง อ่า แล้วเราก็มา run อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ผมทำตัวอย่างให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ผมกด continue เลย บางทีเนี่ยเนี่ยมันจะบางทีมันหมุนหมุนไม่หยุดเลยนะครับ Google ผมให้มันรอ สามจุดห้า วินาที จะได้ไม่เร็วไปนะครับ เดี๋ยว Google มันจะแบบ เฮ้ย คุณเป็นบอทมะเนี่ย เร็วกดเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อะไรที่มันนานมันก็จะนานหน่อยนะครับ ถ้ามันเยอะมันก็จะ จะนานหน่อยนะครับ ขั้นตอนในการแบบเปิดข้อมูลทั้งหมดนะครับ อืม นะครับ อันนี้ผมให้ดูจริงๆเลยนะครับ ว่าไอ้ที่มันมีเยอะๆเนี่ย มันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เนี่ยบางทีมันก็อะไรไม่รู้นะครับ เสิร์ชพลาสติกดันได้ร้านอะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูบรรทัดสุดท้ายนะครับ ว่าเราเจอบริษัทอะไรนะครับ นี่โรงงานผลิตบับเบิ้ลกันกระแทกนะครับ โอ วี พี อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ที่ Result พลาสติกพระโขนงนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม โอ วี พี เห็นไหมครับ จริงๆมันก็เปิดอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมแก้ให้มันเริ่มจากหนึ่งนะครับ อันนี้ผมโทษทีนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ